ชนวุฒบริษัทธทั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมา,า,า,มาทานไปกรรมฐานและสมาทานศีลแล้ว <c oughs> ตอนนี้ไปก็ขอโปรดเตรียมตัวเตรียมใจทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิหรือว่าตั้งใจสดับคำแนะนำในขณะที่ฟังคำแนะนำอยู่ท่านรู้เสียงตลอดทุกถ้อยคำจำได้ทั้งหมดอย่างนี้ชีวจิตทรงสมาธิคำว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจคือตั้งใจจำ หากว่าพิจารณาไปด้วยนั่นเป็นมิปัสนายานการบรรลุมรคผลในาศาสนาเขาองค์สมเด็จพระวิชิตมานต้องใช้อารมณ์ทั้งสองอย่างร่วมกันทั้งสมาธิและวิปัสสนาคำว่าสมาธิแปลว่าสมถกรรมฐานและวิปัสสนาแปลว่าการใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาขันห้า สำหรับในวันนี้ก็จะได้เล่าเล่าเรื่องปฏิเวทาเขามรรดาท่านผู้เท่าต่อเมื่อคือที่แล้วมารู้สึกว่าจะมายับยั้งอยู่ในตอนที่เรียกว่าทุกข์ในจุดที่เรียกว่าหาหารบริโภคเออท่้งกล่าวว่าการจะบริโภคข้าวไปคำหนึ่งเราต้องใช้อะไรบ้าง ต้องใช้หมอ้อต้องใช้เตาต้องใช้น้ำต้องใช้ฟืนต้องใช้ไฟแล้วก็สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราได้มาด้วยการของความสุขหรือความทุกข์ทุกอย่างจะต้องได้มาด้วยการเรียบแรงเรียบแรงที่เพิ่งต้องใช้ตอนนี้ในเมื่อเรากินทุกเข้าไปร่างกายของเราทั้งหมด มันมีเชื่อสายของความทุกข์เป็นตัวก่อขึ้นในเมื่อในเมื่อเรื่องกายร,ร่างกายมันสร้างมาด้วยความทุกข์ร่างาการของร่างกายมันจะมีความสุขหรือว่ามันจะมีความทุกข์นี่เป็นเรื่องที่ต้องคิดเป็นอันว่าเมื่อานพูดเรื่องความทุกข์ในเรื่องการบริโภคอาหารจบต่อมาท่านก็ส่งนตัดต่อไป ว่าสัมภเกสีข้าวสารที่เราจะนำมาเป็นข้าวสุกนี้มันมีทุกข์เพราะอาศัยเราต้องนำข้าวสารมานำน้ำมานำเตามาน,นํำ้นคือเชื้อไฟหาไฟให้เกิดอาการทำอย่างนี้ต้องใช้แรงงานในการทำอย่างนี้มันก็ไม่มีที่สุดของชีวิต ถ้าเรายังเวียนไหวตายเกิดอยู่แบบนี้เราก็ต้องทำกิจอย่างนี้อยู่ทุกวันวันละหลายหลายครั้งทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าเราจะกินข้าวเช้าเวลาเดียวมันก็ไม่อิ่มไปตลอดวันวันหนึ่งแล้วก็บริโภคทุกวันท่าน,นชื่อว่าเรากินทุกอาหารทุกชิ้นที่เรากินเข้าไปได้มาได้แรงงาน การทำงานแสวงหาเงินหาทองหาทรัพย์หา,หาสินมาเพื่อเป็นอาหารให้มีอาหารปรากฏมันเป็นอาการของความทุกข์ใยคนที่กินอาหารอยู่อย่างนี้ตลอดการเขาจะหาสุขคือจุดจบไม่ต้องทำกิจอย่างนี้เมื่อไหร่เป็นอนวาหาไม่ได้ถ้าตายแล้วเกิดใหม่มันก็กินอย่างนี้ เมื่อเราจะกินมันก็กินทุกจะหามามกินมันก็มีความทุกขเธอจงเห็นทุกในปัจจุบันที่เรียกว่านิพัตตทุกเสก่อนนิพัตท,ทุกคือทุกเนืองนิดที่มีอยู่ทุกวันมันมีอะไรบ้างเมื่อบริโภคอาหารเข้าไปแล้วกิจอื่นที่ติดตามมาเนื่องจากอาหารนั่นคืออะไรน้ำที่บริโภคเข้าไปมาก ร่างกายใช้หรือความต้องการก็เกลือทิ้งมามาเป็นปัสสาวะขณะเนื้ออาหารก็เช่นเดียวกันที่ร่างกายไม่ต้องการแล้วเป็นเป็นกากที่เร็วเราเรียกกันว่าอุจาระเมื่อร่างกายต้องถ่ายน้ําที่ไม่ต้องการลบายอาหารที่ไม่ต้องการที่เราเรียกกันว่าปวดอุจาระปัสสาวะมันเป็นความสุขหรือความทุกข ก็ได้เรียนถามท่าน,ท,านท่านมาตามคมบันทึกท่านกล่าวว่าได้กระทุนตอบท่านบอกว่ามันเป็นความทุกข์ปพราะปิยคะนั่นเป็นความทุกข์ที่เหลือที่จะทนไม่จะทนได้ยากคือทนไม่ไหวท่านก็ต้องตัดว่าถ้าอย่างนั้นจงจำไว้ว่าอาหารนี่ไม่ใช่ปัจจัยของความสุขอาหารเป็นปัจจัยที่เกิดทุกข์ จะหาสุขจะอาหารจริงๆนั้นมันไม่มีต่อไปองค์สมเด็จพระจนินดาสีชดนทรงตรัสว่าเธอจงคิดไว้เสมอว่าชีวิตคือเลือดเนื้อและร่างกายถ้ายังมีอยู่เพียงใดคำว่าหมดทุกข์ไม่มีเราจะต้องประสบกับความทุกข์อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเจะสิ้นทุกข์ได้ก็เพราะอาศัยเห็นว่าสภาพคือร่างกายที่เราเกิดมานี่มันเป็นทุกข์เน,นืสมบัติที่เรายึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรานั่นมันได้มาด้วยความทุกข์เพื่ออาศัยความเหน็ดเหนื่อยเป็นของสําคัญถ้าเราไม่มีความเหน็ดเหนื่อยแล้วมันก็ไม่ได้มา มันได้มันแล้วหามาได้แล้วแทนที่จะใช้อสอยให้มันเป็นการพอดีมันจะทรงตัวอยู่กับเรามันก็เปล่ามันก็สิ้นไปเสื่อมไปแล้วทําไมจริงจะมานั่งสนใจด้วยอาหารที่จะสนใจด้วยร่างกายแต่นี่เราอย่างนี้ไม่ให้ทำลายร่างกายไม่ใช่ให้อดอาหาร เมื่อมันเกิดมาแล้วร่างกายที่ม่เกิดมาเราก็ต้องเลี้ยงมันมันเป็นของธรรมดา <c oughs> แต่ถ้าหากว่าถ้าเราจะพึงปรารถนาในมันนั้นไม่ไม่สมควรจงมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าหน้าที่คือการบริหารร่างกายเราจะพึงทำเมื่อร่างกายต้องอะไรต้องการอะไรบ้างแต่ไม่ฟุ้งเฟอ้อเกินไป ตั้งใจบริหารมันเข้าไว้เพื่อว่าเป็นการเป็นการระงับความทุกข์ส่วนหนึ่งแต่ถ้าว่ามันไม่ได้หายทุกข์มันเป็นการบรรเทาความทุกข์ให้จงคิดว่าความสุขจริงๆก็คืออธิมโมกขธรรมได้กระทําเป็นเครื่องพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายคือพระนิพพาน คนที่จถึงบริพันฑ์ได้ก็ต้องอาศัยไม่ติดอยู่กัการที่เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์คือร่างกายไม่ติดอยู่ในรถอาหารนี่เป็นอันดับแรกถ้าต่อไปเธอยนยังถอยหลังเข้าไปส่วนใหญ่ของบุคคลที่พึงคิดเขาจะไม่คิดถึงความเป็นจริงของร่างกาย และไม่คิดถึงความเป็นจริงของความเป็นทุกข์ที่แท้จริงในศัพท์ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าจับปลายรูดนั่นก็คือมองไม่เห็นทุกข์เข้าใจไว้เหตุที่ไม่เกิดทุกข์มันเป็นปัจจัยของความสุขคือเลี้ยงร่างกายให้อ่นทีพยายามทนุถนอมร่างกายนี้ไม่ให้สุดโสม ร่างกายต้องการอะไรหาให้ทุกอย่างแต่ว่าเธอเคยเห็นไหมว่าคนที่บำรุงบำรเรอรร่างกายอยู่เป็นปกตินี่เขามีความสุขเป็นอันว่าเธอจะหาไม่ได้ไม่มีปัจจัยส่วนใดที่จะเป็นเหตุความสุขให้เกิดขึ้นได้มันก็จะมีแต่ความทุกข์ส่วนเดียว สัมภะเกสีจงจำถ้อยคำนี้ไว้ดีเพราะร่างกายนี้มันเป็นความทุกข์อาหารที่เราได้มาก็ได้มาจากความทุกข์เมื่อเราบริโภคอาหารเข้าไปแล้วแทนที่จะสิ้นทุกข์มันก็เกิดทุกข์จากการขับถ่ายของร่างกายร่างกายเป็นโรคหนิท่ทงมันเป็นรังของโรค มันมีอาการเสียดแทงอยู่เป็นปกติทุกอื่นใดที่จะทุกข์ยิ่งกว่าร่างกายนั้นไม่มีคือความปรารถนาของร่างกายนี้เป็นเหตุนำมาใน,ใน,ใ,น,ใ,นในความทุกข์ทุกอย่างเธอจงวังภาระคือขันธห้าได้กับร่างกายเสียแล้วนอกจากนั้นขึ้นชีอว่าาหารที่ยันได้มาก็ลองมองหาความเป็นจริง ว่าคนส่วนใหญ่มักจะมองข้าวสารเป็นสาคัญที่มันมาเป็นข,ข้าวสุกแล้วก็คนเป็นจนนอนมากที่ไม่เคยคิดถึงเรื่องขา้าสารมองแต่ข้าวสุกอย่างเดียวแต่ความจริงข้าวสารที่จะมาเป็นข้าวสุกนี้มันจะเป็นขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยความทุกข์ถ้าอารมณ์แห่งการทุกข์ไม่มีข้าวสารก็จะไม่ปรากฏ ทั้งนี้เพร่อไรเพราะเดิมทีเข้าสารมันเป็นเข้าเปลือกการที่นำเข้าเปลือกมาเป็นเข้าสารมันได้มาด้วยการขอความสุขหรือความทุกข์เธอมีความรู้สึกยังไงต้องตอบให้ฟังทีพระเถระผู้บันทึกได้กล่าวว่ามันเป็นความทุกยยข์เพะเจ้าค่ะเพราะว่า ข้าวสารที่ข้าเขา้าเขา้เขาสุกข้ขาวสารที่มาจากข้าวเปลือกข้าวเปลือกจะเป็นข้าวสารได้สมัยโบราณต้องใช้สีมือต้องซ้อมได้มือมันก็เป็นอาการของความทุกข์เพราะมันเหน็ดเหนื่อยแต่ถ้าสมัยปัจจุบันที่นำข้าวเปลือกมาเป็นข้าวสารก็จะต้องไปจ้างโรงสีเข้าสี เมื่อเขาสีให้เขาก็ต้องเก็บเงินเก็บทองกันนำข้าวไปสู่โรงสีมันก็ต้องมีอาการเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ต้องเสียเงินเสียทองเงินทองที่ได้มาจากการไปจ้างเขาสีข้าวเราก็ได้มาได้หยาดเงื่อแรงงานเป็นะาการของความทุกข์ท่านก็กล่าวว่าทุกข์แล้ว <S <S 1> <S 1> <S ข้าวเรือกจะมาปเป็นข้าวสารได้ต้องอาศัยแรงงานเป็นสําคัญ แรงงานที่ทำข้าเปลือกให้เป็นข้าวสารก็ดีหรือว่าแรงงานที่จะทำข้าวสารนะขราบเปลือกเป็นข้าวสารจากโรงสีก็ดีเงินที่เราจะไปจ้างเขานี่มันเราได้มาด้วยความเหน็ดเหนื่อยมันเป็นอาการของความทุกข์นี่เป็นอนุ่าข้าวเปลือกจะมาเป็นข้าวสารได้มันก็ถ่าผ่ันความเป็นทุกข์มาแล้ว หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงถอยหลังเข้าไปอีกว่าเธอจงคิดถอยหลังลงไปดูว่าข้าวเปลือกนี่มันมาจากอะไรข้าวเปลือกที่จะเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยอะไรเป็นปัจจัยข้าวเปลือกที่จะมีขึ้นมาได้นี่มันจะต้องอาศัยเชื้ออย่างหนึ่งนั่นก็คือพื้นที่ดิน พื้นที่นาที่เขาปรับปรุงดีแล้วมีคันนามีเหมืองน้ำเรียบร้อยแต่ได้ว,ว่าถ้าริยธรรมเขาปล่อยให้เกิดขึ้นมันต้องใช้อะไรบ้างอันดับแรกเราต้องแสวงหาที่ดินที่จะมาเป็นสมบ,บัติของเราถ้าที่ดินนั้นมันเป็นป่า เรายังไม่ว่ากันคิดแต่ว่าที่ดินที่มันเตียนแล้วถ้าเราจะไปซื้อที่เข้ามาเป็นสมบัติของดาวของเราเราจะซื้อเอาที่นั่นมันได้โดยไม่เสียอะไรเลยหรือว่าจะได้ที่เรานันมาด้วยาการของความเหน็ดเหนื่อยของความทุกข์การได้ที่ที่ก็ปรับปรุงดีแล้ว เราต้องแลกตีเงินแล้วเงินที่เราหามันได้มันได้ด้วยาการของความสุขละอาการของความทุกเงินแต่ลราบาดเงินแต่แต่แต่เ้าแต่สตางสมัยนั้นเราจะได้มาต้องใช้อยากเงือระดง,งานมันเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ ท่านพระเทระก็ตอบท่านว่าเปรียการของความทุกข์ประโยชน์ข่าเพราะใช้ความเหน็ดเหนื่อยท่านถามว่าเธอพูดด้วยความรู้สึกของใจจริงหรือว่าพูดตามเหตุผลท่านพระมหาเทระพูดเท่าก็กราบทูลว่าพูดด้วยใจจริงที่ประอกอบกวยเหตุผลและเห็นมันแล้วผ่านมันแล้วพระพุทธเยา้าข่า ถ้าบอกนั่นนี่แล้วจงมองหาความทุกข์คำข้าวคำเดียวนี่มันยุ่งอย่างนี้เมื่อมือพื้นที่นานแล้วข้าวมันจะขึ้นมาได้หรือยังถ้าเราไม่ทำอย่างอื่นท่านโูเท่าก็กราบทูลบอกว่ายังไม่ขึ้นรพระพเจ้าค่ะท่านถามว่าต้องทำยังไง ก็ถามว่าต้องไถนาต้องววนข้าวต้องปรับปรุงต้องหาน้ํามาเลี้ยงหลอข้าวหาอาหารของเราอาหารก็อต้นข้าวคือปุ๋ยแล้วก็ถามว่าการไถนาใช้อะไรบ้างสมัยนั้นยังไม่มีรถไถแทนกาบเรียนบอกว่าต้องใช้ควายและใช่วัวลากลากไถ ต้องหาคันไถหาแอกหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์ท่านกลับถามว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเราได้ไม่ได้ได้ขอความสุขหรือความทุกข์ถ้าเรายังไม่มีอยู่ก่อนเราจะหาวัวหาควายหาอุปกรณ์ทางหลายเ่านี่เราได้มาอย่างไรก็กล่าวทูลว่าถ้ามีป่าก็เราไปถตัดต้นไม้มาทําคันไถ ให้ก็ถามว่าการตัดต้นไม้มาเป็นทํากันไถมันเหน็ดเหนื่อยไหมมันเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ตอนนั้นท่านตอบท่านบันทึกบอกว่าเห็นว่ามันทุกข์จริงๆเพราะความเหน็ดเหนื่อยการแยกตัดต้นไม้มาแต่ละต้นเอามาถากเป็นคันไถเล็กๆซึ่งต้นไม้มันต้นใหญ่ต้องใช้กําลังแรงงานมาก การจะได้วัวได้ควายม,มาก็ต้องซื้อเขาเงินแต่ละบาทที่ได้มาจากหยัดเหลือเงือแรงงานมันก็แสนหยัดสาหายเกิดได้มาด้วยาการความทุกจริงๆอุปรกรณ์ต่างๆทั้งหมดที่ได้มาประกอบเข้าเป็นถ่ายแล้วก็ถ่ายไปได้ก็ได้มาจากหยาดเงือแรงงานจากเงินจากท้องบ้างจากการทําเองบ้าง านถามว่าทรัพย์สินนั่นหลายที่หามันได้อย่างนี้มันเป็นความสุขหรือความทุกข์อาการที่หาม,มา,าท่านพุทธเถ้าตอบว่าเป็นอาการของความทุกข์ไปเจ้าค่ล้วก็าถามต่อไปว่ามีวัวมีควายม,มีนาครบแล้วต้นข้าวขึ้นได้หรือ,อยังท่านก็กราบทูลว่ายังไปเจ้าค่ะถ้าถามว่าทํายังไงต่อไป ต้องไถยแล้วก็หวานหวาแล้วก็ขาดแล้วก็คอยบำรุงท่านถามว่า,าการที่ไถยนาตากแดดตากฝนต้องหวานต้องขาดแปลการของความสุขและความทุกข์ท่านตอบองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าแปลาการของความทุกข์ไปเจ้าค่ะท่านถามว่าเห็นแล้วหรือยาง แม้แต่เพียงคําข้าวคําเดียวเนี่ยมันทุกขนาดไหนหลังจากนั้นองค์สมเด็จไปจอมไตรก็ทรงตรัสว่าก่อนที่นามันจะเกิดขึ้นได้สมมติว่าถ้าเราไม่มีเงินซื้อเพื่อนที่ดินมาทำนาเราจะได้มันมาด้วยอาการของความสุขหรือความทุกข์ แล้วก็ตอบทันว่าโดยการของความทุกข์เพ่อหนึ่งถ้าพื้นที่ดินเหล่านั้นเป็นป่าเราก็จะต้องถากถางป่าการตัดต้นไม้เตนะต้นจึงกว่าจะขายก็เหนื่อยสายตัวเกือบขาดเมื่อตัดต้นไม้มาแล้วก็ต้องฟันเป็นท่อนเป็นตอนลากต้นไม้ทั้งหลายเหล่านั้นออกไปพ้นพื้นที่แลอเผาทิ้งไป หลังจากนั้นจะขุดต่อแต่ละตอคนต้นไม้ขึ้นเพื่อที่ดินนั้นพื้นนั่นเป็นที่นามันก็แสนจะเหน็ดเหนืน่อยแป็อาการของความทุกข์แล้วว่าที่นาแต่ละไร่จะเตียนลงไปได้ก็ต้องใช้กําลังแรงงานมากเจ้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้า,จ,าจึงได้มีพระพุธฎีกาตว่าสัมภเกศี จงจำไม่ว่าการบริโภคอาหารคำเดียวมันเป็นอาการของความทุกข์นี่โดยย่อตามบันทึกแต่บอกว่าบันทึกแต่เพียงยอ่อย่อเท่านั้นไม่ได้บันทึกพิสดารแต่ว่าเราก็พอจะคิดกันได้ว่าองค์สมเด็จพระิชิตามานทรงสอนท่านผู้เฒเทา ให้มองเห็นความทุกข์จากอาหารคำเดียวที่เรากินเข้าไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่อาหารทิพย์ถ้าจะนึกขึ้นมามันก็ได้สงความปรารถนาถ้าได้ว่านี่แต่ละอย่างเนี่ยพูดในข้าวคำเดียวมันก็ทุกข์าอาหารคือกับข้าวที่เข้ามาประกอบกับคำข้าวให้มันมีรสเพื่อดื่มกินเข้าไปได้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะได้มา mm hmm. ก็ได้มาจากการของความทุกข์ทั้งหมดฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมุคตจึงจึงตัดว่าสัมภะเกศเอ๋ยจงจำไม่ว่าคนเราจะเกิดมาทรงตัวอยู่ได้อย่างนี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ตลอดเวลาการทำไร่ไทนาและการแสวงหาทรัพย์สินมาเพื่ออาหารการบริโภค ในชีวิตนี้เราจะไม่มีโอกาสได้หยุดต้องทำตลอดชีวิตและการทำตลอดชีวิตอย่างนี้มันเป็นความสุขหรือความทุกข์ท่านย้อนเข้ามาอีกท่านบูเท่าได้กล่าวทูลบอก,กว่าเป็นความทุกข์เร้เจ้าะเมื่อเห็นเธอเข้าใจความทุกข์ในเรื่องอาหารอย่างเดียวยังไม่พอ ว่าอาหารที่จะบริโภคไปมันเป็นทุกข์เสื้อผ้าแต่ละชิ้นที่เราจะพึงใช้มันได้มาจากการของความสุขหรือความทุกข์ท่านก็กราบทูลอาว่าได้มาจากความทุกข์เจ้ารฆ่าฉะนั้นเธอมีความรู้สึกอย่างไงว่าคนที่เดินไปเดินมาที่เราเห็นอยู่นี่เขามีความสุขหรือความทุกข์ ท่านบอกว่าท่านกลาบทูลว่าเป็นความทุกข์เะเจ้าคะท่านก็จะถามต่อไปว่าความทุกข์ไม่ใช่ว่าจะมีแต่การบริโภคอย่างเดียวหรือว่ามีแต่การแต่งตัวอย่างเดียวอาการทางกายทั้งหมดเป็นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งสิน้นตอนนี้สมเด็จพระมหามุนินทรงตัดว่าร่างกายนี่มันเป็นอนิจจงนะ แล้วก็สมบัติทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกนี้มันก็เป็นอนิจจังไมนกันเมื่อมันหาความเที่ยงไม่ได้ร่างกายเราต้องการให้มันสมบูรณ์มีร่างกายแข็งแรงแต่มันในเมื่อโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนมันก็ดีมันเสื่อมโทรมลงไปทุกวันก็ดีตาที่เคยมองใสสว่างก็กล้าหูก็หูก็หนัก ผมก็ขอผมก็จะงอกเป็นดอกเหล่าและยิ่งไปกว่านั้นหนังของเราที่เคยผ่องใสเต่งตงมันก็ย่อหย่อนกำลังร่างกายของเราก็หมดท่อถอยล้องไปทุกทีทุกทีจะทำงานทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอาการคล่องแคล่วมาอยู่ในก่อนนี้มันทำไม่ตลอดเป็นไปอย่างนั้นไม่ได้ความไวไม่มีมีแต่ความเชื่องช้าอึดอัด อย่างนี้เมื่อกิจการงานทุกอย่างที่เราเคยทำได้ในชั่วครู่เดียวก็เสร็จถ้าต้องใช้เวลานานขึ้นไปกว่านั้นคือตาก็ดูไม่ถนัดหูก็ฟังไม่ถนัดร่างกายก็ไม่ทรงตัวทำไม่ได้คล่องแคล่วอย่างนี้เป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์การบันทึกของท่านบุ่าแต่้งเขียนบอกว่าการอย่างนี้เป็นอาการของความทุกข์ไปเจ้าค่ะ ท่านก็ถามว่าเธอเห็นได้อ,อย่างว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ท่านตอบว่าเห็นแล้วพระเจ้าค่ะเป็นนั้นว่าทุกตัวนี้เป็นทุกจุดหนึ่งที่เราจะต้องพึงคิดนอกจากในความทุกข์ของร่างกายในเมื่อโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนมันมีอาการการะสับกระส่ายมันไม่มีความสุข มันไม่มันไม่มีความสบายอาการเสียดแทงของทางร่างกายที่เกิดขึ้นจากโรคมันเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ท่านวูเท่าได้บันทึก,กว่ากลัวมันเป็นความทุขกข์ไปเจ้าค่ะท่านก็ถามต่อไปว่าถ้าอย่างนั้นเธอยังมีความปรารถนาอยู่ในร่างกายอยู่หรือไม่แล้วก็ยังมีความปรารถนาในการเกิดต่อไปหรือไม่ ท่านก็กลาวทูลบอกว่าขึ้นเชื่อว่าความเกิดไม่มีความปรารถนาแล้วเพื่อการละจากพุทธภูมิใสัยตั้งใจมันเป็นสาวก,กภูมิก็ไม่ต้องการความเกิดท่านยองกล่าวไว้ว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเธอจงใช้ปัญญาหาทุกข์ให้พบถ้าเธอยังเห็นโลกนี้จุดใดจุดหนึ่งเป็นอาการของความสุข นั่นก็ชื่อว่าเธอเป็นคนไร้ปัญญาถ้าขณะใดเธอพิจารณาในมุมโลกทั้งหมดคนทุกประเภททุกขนาดทุกชั้นทุกวันนะ่อทุกเพศนล้วก็ทุกวัยไม่ว่าคนประเภทใดเห็นเมื่อาการเขามีความทุกข์แล้วก็จิตใจของเธอมีอาการไม่เยื่อใยตอาการของความทุกข์ต่างหลายเหล่านั้นจัดนายจะทาลายให้มันสิ้นไปนั่นชีอว่าเธอมีปัญญา สามารถจะเข้าเป็นพระเรียเจ้าได้เรานับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฉันย้าอกาศเธอหนึ่งเดือนฉันจะไม่มาสอนเธออีกจงกว่าจะพบเวลาหนึ่งเดือนถ้าในเวลาหนึ่งเดือนที่ฉันจากไปถ้าเธอยังมีความรู้สึกว่ามีส่วนใดส่วนหนึ่งในโลกยังมีความสุขฉันจะไม่มาสอนตลอดชีวิต ถ้าจิตของเธอตั้งอยู่ในเห็นเห็นสภาวะของความทุกข์เป็นเอกก,กตารมเมื่อไร่ฉันจะมาสอนต่อไปอรบบันดาท่านประโยคาวาจรท่างหลายอาการของความทุกข์ว่ามาว่าไปมันจะเลยเวลาสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้อรรดาพระโยคาวาจรทุกท่านจะพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน ปฏิบัติไปตามอธิยาศสายของท่านจึงกว่าจะถึงเวลาสมควรสวัสดี